สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมา test ไมค์สองตัวนี้ให้คุณดูนะครับ คือไมค์ที่มีสายยาว หก เมตรนะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ไมค์ที่ไร้สายนะครับ ไมค์ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ดีมาก ทีนี้นะครับมาดูไมค์สายก่อนนะครับ สายยาว หก เมตรตัวนี้ก่อนนะนะครับอ่ะ ตัวที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือตัวนี้ เห็นไหมนะครับ สายยาว หก เมตร เสียงมันจะชัดมาก เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า สายนี่มันต่อตรงเข้ากับโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ เสียงชัดมาก แต่ว่าการตัดเสียงรบกวนเนี่ยจะไม่เท่าไหร่ มันจะเหมือนเสียงจริง ๆ เลยนะครับ ตอนนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดเบาๆนะครับ แต่ว่า อ่า มันมีฟองน้ำไปให้ด้วยนะครับ ฟองน้ำตัวนี้นะครับ สามารถเรียนว่าผมพูดใกล้ๆเนี่ย เสียงลมตีเข้า มันก็จะลดเสียงลมจากปากเรานะครับนะ มันก็จะไม่กระทบเข้าไมค์โดยตรงนะครับอ่ะทีนี้ผมจะถอยให้ดูว่าไกลแค่ไหนนะครับ มาดูนะ นะครับ ยาวหกเมตรไกลแค่ไหนมาดูนะ นี่นะครับ ก็โอเคนะ ไกลมากเลยนะครับ อ่ะ ไกลไกลโอเค ไกลใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ ที่สำคัญนะครับ นี่ผมจะให้คุณดู ที่สำคัญคือไมค์สายตัวนี้เนี่ย เราสามารถที่จะ ใช้กับกล้องใหญ่ได้ด้วยนะครับ ใช้กับกล้องใหญ่ได้ด้วยเห็นปะ นี่มันมีแคมราแล้วก็สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนเนี่ยก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับ เราเลื่อนลงด้านล่างนะก็คือใช้กับโทรศัพท์มือถือ ถ้าเลื่อนขึ้นด้านบนเป็นแคมราก็คือใช้กับกล้องใหญ่นะครับ โอเคเนาะนะครับอ่ะสำหรับใครที่ อ่าเพิ่งเริ่มนะครับ ทุนยังน้อยอยู่ แต่อยากจะมีไมค์สักอันนะครับ ดีๆสักอันหนึ่งไว้ใช้นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับนะ ทีนี้นะครับมาดูไมค์ของ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้ เดี๋ยวขอ ขออนุญาตนะครับ ถอดไมค์ก่อนแล้วกันนะ ถอดก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ถอดไมค์แล้วนะนะครับ ถอดไมค์แล้วอ่ะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ไมค์แล้วนะครับ ผมจะถอยให้คุณดูก่อนนะนะครับ ว่ามันเสียงมันเนี่ย เวลาไม่ได้พูดไมค์เนี่ย เสียงมันเป็นยังไงแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาถอยมาอยู่ประมาณจุดนี้เนาะเมื่อกี้เนี่ยจุดนี้แล้วก็พูดใส่ไมค์ที่มีสายยาวหกเมตรนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แค่กดพอเวลาเรากดเนี่ยเราเปิดแค่ข้างเดียว ฝั่งนี้ไม่โอ้ย ฝั่งนี้ไม่ต้องนะครับ อ่ะพังแล้วมั้งนี่ เขาบอกนะครับ ไอ้ไอ้ตัวนี้ห้ามหล่นนะหล่นไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่า อ่า โอเค อ่าแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ มันยังใช้ใช้ได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อ่ะ มาดูนะนะครับ จะเสียบไปนะ อ่าเข้าหรือเปล่า โอเคมาแล้วนะครับได้อยู่ได้อยู่ ตอนที่เรายังไม่เสียบเนี่ยไฟตัวนี้มันจะกระพริบนะครับแต่พอเราเสียบแล้วเนี่ยไฟตรงนี้มันจะนิ่งแบบนี้เลยเห็นไหม นิ่งปิ๊ดนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเสียงนะครับเสียงไมค์ตัวนี้นะครับมันตัดสัญญาณรบกวนได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับตอนแรกเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดเห็นปะแต่พอเสียบไมค์ตัวนี้เข้าไปเสียงจิ้งหรีด คุณผมว่าคุณแทบจะไม่ได้ยินเลยจริงไหมนะครับทีนี้มาดูระยะนะครับไกลว่ามันสามารถรับสัญญาณได้ไกลแค่ไหนนะตัวนี้นะครับรับสัญญาณได้ไกลถึงยี่สิบเมตรนะครับชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งนะครับสามารถใช้ได้แปด อ่า หกถึงแปดชั่วโมงนะครับมาผมจะถอยให้คุณดูนะครับ สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบผมรู้อะนะครับ อ่าถ้าถอยไปเรื่อยๆเนี่ย มันรับสัญญาณได้อยู่แล้วเสียงผมเข้าอยู่แล้วผมเคย test นะครับ เคย test แล้วแล้วก็มันรับสัญญาณได้ไกลจริงๆนะครับ เว้นแต่ว่านะครับ จะมีสิ่งกีดขวางถ้ามีสิ่งกีดขวางเนี่ย โอกาสที่สัญญาณจะขาดขาดหายหายเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ อ่าแต่ถ้าถอยไปในสถานที่โล่งเนี่ยนะครับ มันก็จะรับสัญญาณได้แบบเต็มที่เลยนะครับโอเคนะครับเวลาเราหนีบเข้าแบบนี้เห็นไหม มันดูสวยดูหรูมากเลยมันเล็กมากแล้วมันเบามากพกพาได้สะดวกมากนะครับอันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันนะครับใครที่เพิ่งเริ่มนะครับก็แนะนำผมแนะนำไมค์สองตัวนี้ให้คุณแล้วกันนะครับคุณตัดสินใจเอาเองอันนี้ผมคัดมาให้แล้วนะนะครับคือไอ้ตัวที่มันมันผมเคยเทสให้ดูในคลิปเหมือนกันไอ้ตัวที่มันไม่ดีมันก็มีนะครับผมก็ไม่เอามาผมก็ตัดตัดตัดออกไปเหลือแค่สิ่งที่มันสามารถใช้ได้จริงนะครับแล้วเสียงมันใช้ได้ดีนะครับก็เหลือให้คุณเท่านี้แหละคุณชอบ ตัวไหนสองตัวนี้คุณก็เลือกเอานะครับผมวินต้น TikTok สำหรับคลิปนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวในแพลตฟอร์ม ต่างๆนะครับก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ ไปเลยครับบ๊ายบาย <laughs> สุดยอดเลย